สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาทำหมูน้ำตกนะคะ หมูที่เรานำมาใช้วันนี้ก็จะเป็นหมูติดมันนะคะ มีเนื้อนิดๆนะคะ เรานำไปย่างจ้ะ วันนี้เราจะทำแบบง่ายๆนะคะ ไม่ใส่หอมเยอะนะคะ ไม่ใส่หอมแดง จะใส่แค่ต้นหอมซอยนะคะ เราก็จะใส่พริกป่นข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วก็จะเพิ่มความหอมเหมือนลาบนะคะ แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปนะคะ น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำเชื่อมนี้ใส่เฉพาะคนชอบหวานนะคะ ถ้าไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามชอบเลย แล้วก็คนๆๆ ทำไม่ยากจ้ะ แล้วก็ชิมดูว่าได้ตามรสชาติที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ ขาดอะไรก็เติมได้เลยจ้า เป็นอันว่าเสร็จแล้วเราก็นำไปตักใส่จานเสิร์ฟได้เลย ง่ายไหมล่ะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยววันหลังจะหาเมนูมาทำใหม่จ้า